สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฮอสกูรูฟุตบอลครอบจักรวาลและ Heart of Sport จะมาทำนายทายผล นัดชิงชนะเลิศฟุตบอล UEFA Champions League ปี สองพันยี่สิบสาม ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตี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 
อันนี้
แทนด้วยสีฟ้านะครับ และทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลาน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 
มันเล็ก
แทนด้วยสีเหลืองทีมจากอิตาลี มาทำนายดูกันนะครับว่าฮอสกูรูฟุตบอลครอบจักรวาลจะให้ทีมไหนเป็นทีมชนะเลิศใน
อันนี้เสมอ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ อ้าวทายมาแล้ว
นับด้านนี้
ก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นแชมป์ UEFA Champions League สมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ เพราะว่าทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานเคยได้แชมป์ ยูโรเปียนคัพหรือ UEFA Champions League มาแล้ว สาม สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันสิบ อ่า สองพันสิบ นี่โจเซ่มูรินโญ่เป็นผู้จัดการทีม พางูใหญ่อินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์สามถ้วยในปีนั้น ปีนี้ เป๊ปกวาดิโอลาจะพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ตามคำทำนายของฮอสกูรูฟุตบอลครอบจักรวาลได้หรือไม่ มาติดตามในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยคือ สามทุ่มนะครับว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าทริปเปิลแชมป์สำเร็จหรือไม่ ก็ขอขอบคุณ จากรายการ Heart of Sport และ Hot Guru ฟุตบอลครอบจักรวาล สวัสดีครับ จิกรี แมนซิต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 